ว่านเหยาเหมิงดินแดนเดิมของเผ่าซูและเผ่าหูของเผ่าจิ้งจอกเก้าหาง สี่เผ่าของเผ่าจิ้งจอกเก้าหางเป็นผู้สนับสนุนที่ภักดีที่สุดของเทพจิ้งจอกสวรรค์มาตั้งแต่สมัยบรรพกาล ข้าคิดว่าเจ้าจะสู้ให้ถึงที่สุดกับถูซานถงแต่ข้าคิดไม่ถึง คนทรยศอย่างเจ้าจะเกิดในบรรดาสี่เผ่าผู้โสเฟิง จักรพรรดิสี่ชาติซูเว่ย คนทรยศเผ่าเฟิงของเราสาบานว่าจะปกป้องเผ่าไปไปตลอดไปแต่พอทุกคนในเผ่ารู้ว่าชิวเอ๋อไม่สามารถฝึกมือได้จิ้งจอกสวรรค์รุ่นนี้จึงถูกยกเลิกโดยสมบูรณ์ในอนาคตสายเลือดของเทพจิ้งจอกสวรรค์จะกลับมาในที่สุดที่อยู่ในมือของเผ่าซูและเผ่าหูของเจ้า เผ่าเฟิงของข้าจะภักดีต่อไปต่อเผ่าไปตลอดไปข้าเลือกจักรพรรดิไปในอนาคตเท่านั้นผู้โสเฟิงเต็มใจที่จะละทิ้งความมืดและหันมาหาแสงสว่างเพื่อเข้าร่วมเรายินดีต้อนรับแต่เหตุผลในการปฏิบัติตามหลักดั้งเดิมของเผ่าไปนั้นไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความภักดีของและคุณค่าของเจ้า จักรพรรดิเซียววูหู หูวู เจ้าสามารถทรยศอาณาจักรชิงชิวและถูซานถงได้ในวันนี้ในอนาคตเจ้าก็สามารถทรยศต่อเราได้ผู้โสเฟิงเจ้าคิดเห็นอย่างไร นอกจากนี้ตามข้อมูลที่พวกข้าได้มาผู้โสเฟิงเจ้าควรปกป้องผู้หญิงชั้นต่ำที่นางนั่นอยู่บนแท่นจักรพรรดิจิ้งจอกเก้าหางกับผู้โสคนอื่นเหตุใดเจ้าถึงมาปรากฏตัวที่ดินแดนของเรา ฮ่าฮ่าข้าเข้าใจความกังวลของทั้งสองท่านเป็นอย่างดีในเรื่องความภักดีเนื่องจากข้าเลือกที่ยืนเคียงข้างเจ้าข้าตัดสินใจถอยออกมาเป็นการส่วนตัวซึ่งเป็นเหตุผลที่ข้าปรากฏตัวที่นี่ ข้อมูลของท่านถูกต้องแล้วแต่ช้าไปหน่อยเมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อนผู้โสของเราบางคนปกป้องทูซานถงที่หอคอยจิ้งจอกสวรรค์แต่ ก่อนที่นางจะทะลวงพลังนางได้พ่นควันวิญญาณบนร่างกายของนางในช่วงเวลาที่คับขันนาง ที่นางกำลังทะลวงพลัง วิญญาณของนางหยุดนิ่งชั่วขณะซึ่งทำให้ นางทะลวงพลังในล้มเหลวในที่สุดในวันนี้ถูซานถงอยู่ภายใต้การฟั่นเฟืองพลังวิญญาณแตกสลายแม้ว่าผู้โสอีก3คนจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยนางแต่นางก็อยู่ได้ไม่ถึง1 เดือน หลังจากนั้นหญิงชราหลินเย่หยินสังเกตเห็นเล่ห์เหลี่ยมของข้าและตอนนี้ทางอาณาจักรชิงชิวกำลังตามหาข้าท่านสามารถแอบส่งคนตรวจสอบ ท่านสามารถแอบส่งคนตรวจสอบ ให้ไปตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่หากไม่มีแสงสว่างอย่างจักรพรรดิจันทราอาณาจักรชิงชิวจะเกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงสิ่งที่ข้าเสนอมา ท่านทั้งสองคิดว่ามันเพียงพอแล้วหรือไม่ ท่านอาจารย์ข้าพร้อมแล้วผมของเจ้า ท่านน้าผูกไว้ข้าน่ารักไหม ข้ายังมีกระเป๋าสะพายใบเล็กอีกที่เทพจิ้งจอกสวรรค์เคยใช้มาก่อนและยังเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากเสื้อคลุมกระต่ายแดงเทพจิ้งจอกสวรรค์ก็เคยใช้ตอนที่นางยังเป็นเด็กมันได้รับพรจากอาคมที่ทำให้ซ่อนตัวท่านน้าบอกว่าตราบใดที่ข้าสวมคู่คลุมนี้ไว้ในสายตาคนอื่นจะมองข้าเป็นกระต่ายแดง การเดินทางครั้งนี้ไกลมากและเป็นครั้งแรกที่เจ้าเดินทางไกลเจ้าจะพบอันตรายต่างๆที่ไม่ทราบระหว่างทางเจ้าไม่สามารถซุกซนและเอาแต่ใจได้เหมือนแต่ก่อนเหมือนอยู่ในวังเจ้าต้องเชื่อฟังผู้โสเจ้าเข้าใจไหม เข้าใจแล้วข้าจะเชื่อฟังท่านอาจารย์ ท่านแม่ท่านน้า พี่ใหญ่คงสัมผัสได้ว่าเจ้ากำลังออกเดินทางนางเลยวิ่งมารอบพระราชวังราวกับว่านางกำลังตามหาเจ้าดังนั้นข้าเลยพานางมาที่นี่ท่านน้าข้าขอกอดท่านแม่หน่อย ท่านแม่ชิวเอ๋อกำลังออกเดินทางไปยังสถานที่อันห่างไกลเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเราอาจจะใช้เวลาหลายเดือนกว่าข้าจะกลับมาเมื่อท่านอยู่ในวังท่านต้องฟังคำสั่งท่านนะอย่าวิ่งไปมากกินให้อิ่มและนอนให้พอข้าจะคิดถึงท่านและท่านก็ควรคิดถึงข้าเช่นกัน ท่านแม่กำลังให้กำลังใจข้าอยู่ใช่ไหมท่านแม่ไม่ต้องกังวลท่านย่าและท่านปู่บอกว่าข้าคือความหวังของอาณาจักรชิงชิวและท่านอาจารย์ยังบอกว่าข้าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งกว่าศิษย์พี่ในอนาคตท่านแม่จะเป็นผู้ปกครองอาณาจักรชิงชิวของเราตอนนี้ถึงตาข้าแล้วและข้าจะเกลี้ยกล่อมให้เผ่าจิ้นและเผ่ากูมาช่วยเราอย่างแน่นอนเพื่อต่อสู้กับเราวายร้าย ชิงชิวเริ่มสายแล้วเจ้าค่ะ ท่านนาข้าต้องไปแล้ว ท่านต้องดูแลตัวเองด้วยข้าจะกลับมาช่วยเหลือท่านในไม่ช้า หลังจากผ่านไปไม่นาน นี่เป็นครั้งแรกที่ชิวเอ๋อทิ้งพวกเราไว้ตั้งแต่อายุยังน้อยและนางต้องเดินทางไกล ซับน้ำตาของเจ้าเสียชิวเอ๋อไปไม่ไกลนอกจากนี้ถ้าเจ้าไม่ทำตามมันจะทำลายแผนการของพี่ใหญ่และผู้โสเฉินเย่ ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่คนเราก็ไม่อยากพลากจากกัน ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่พี่ใหญ่ผู้โสเฉินเย่ควบคุมเสื้อของจักรพรรดิไปซึ่งเป็นตัวแทนของสาธารณะผู้โสของเราท่านพยายามจะทำอะไรพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พวกเจ้าทำให้ข้าตกใจแทบแย่ เป็นท่านต่างหากที่ทำให้พวกเราตกใจแทบแย่เมื่อครู่นี้ท่านเหม่อลอยอะไรและไม่ได้ยินเสียงของข้าด้วยซ้ำข้าคิดว่าพี่ใหญ่จะกลายเป็นจิ้งจอกน้อยๆจริงๆและไม่เข้าใจสิ่งที่เราพูดเสียอีก ไม่ข้าเพียงแค่มองไปที่ชิวเอ๋อและผู้โสโดยคำนึงถึงอดีตโดยไม่รู้ตัวคิดถึงหวูเย่ ถ้าหวูเย่ยังมีชีวิตอยู่เขาจะเหมือนกับท่านหรือเปล่าที่จับมือชิวเอ๋อและพานางไปพ่อและลูกเดินทางไปทั่วโลก ขุนเขาและทะเลด้วยกัน พี่ใหญ่ ทวนทวนกลับมาแล้ว ทำได้ดีมาก ผู้โสเฟิงได้เข้าสู่ดินแดนของเจ็ดกลุ่มพันธมิตรแล้ว ทวนทวนเห็นว่าเขาและผู้โสของเผ่าซูและเผ่าหูออกมาจากพระราชวังพร้อมกันและรับการต้อนรับในฐานะแขกผู้มีเกียรติดูเหมือนว่าเขาจะทำสำเร็จแล้ว ผู้โสเฟิงได้เตรียมการไว้แล้วหรือไม่ เจ้าค่ะ เทพจิ้งจอกเทพ ปีศาจจิ้งจอกทั้งหมดของเผ่าเฟิงถูกย้ายไปยังพระราชวัง เพื่อได้รับการปกป้องเป็นอย่างเป็นความลับ และคำสั่งของรางวัลและคำสั่ง รางวัลสำหรับผู้โสเฟิงในฐานะผู้คนทรยศก็ถูกออกไปเมื่อคืนเช่นกัน ตราบใดที่สายลับของศัตรูมาสอบถาม พวกเขาจะได้รับข่าวเท็จว่าผู้โสเฟิงแปรพักตร์และครอบครัวของเขาทั้งหมดก็ถูกกวาดล้าง ดีมาก พื้นที่พระราชวังถูกปิดกั้นจากนี้ไป และเรื่องจัดการและเรื่องราวของการจัดการทั้งหมดของอาณาจักรชิงชิวจะมอบให้ผู้โสหลินชั่วคราว กองทัพทั้งสามที่อยู่ภายใต้การควบคุมเต็มรูปแบบของผู้โสซาและผู้โสเหยียน และเจ้าทั้งสองจะช่วยเหลือและประสานร่วมงานการข่าวกรองของผู้โสเฟิงเพื่อเตรียมการสอดคล้องกัน นอกจากนี้ผู้โสที่เหลือของเผ่าซูและเผ่าหือในเมืองทั้งหมดถูกจับและโยนเข้าไปในคุกใต้ดิน และหนึ่งในสองคนถูกเลือกให้วิ่งเร็ว และหนึ่งในสองคนถูกเลือกให้วิ่งเร็วด้วยการฝึกปรือระดับหนึ่งและปล่อยตัวไป จากนั้นจึงส่งคนไปไล่ล่าและฆ่าพวกมันเพื่อหมด และฆ่าพวกมันให้หมดเพื่อเลิกใช้งาน ข้าอยากให้พวกเขามีชีวิตอยู่นำข่าวลือเรื่องวันตายของข้ากลับมา เจ้าค่ะ ในอดีตข้าสัญญากับวูเย่ว่าข้าจะปกป้องอาณาจักรนี้ เพื่อเขาและเพื่อปกป้องเผ่าจิ้งจอกเก้าหางของเรา เนื่องจากเผ่าซูและเผ่าหูได้ก่อปัญหาขึ้น ข้าจึงพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำให้พวกเขาขี้ขลาดเล็กที่สุดและให้พวกเขาจะเคารพเรา แต่ตอนนี้ไม่เพียงเพิ่มความพยายามในการสมรู้ร่วมคิดกับเผ่ามนุษย์เพื่อปลดปล่อยชงฉีแต่พวกเขาใช้ประโยชน์จากการล่าถอยของข้าและวางแผนที่จะรวมตัวเผ่า ต่างแดนเพื่อยึดอาณาจักรชิงชิวซึ่งเป็นการของพวกเขาด้วยเผ่าซูเผ่าหูพวกเจ้าต้องสร้างสงครามร่วมกับข้างั้นหรือข้าจะทำให้พวกเจ้าเสียใจ ด้วยความช่วยเหลือของผู้โสชิวเอ๋อจะต้องเหนือกว่าเทพจิ้งจอกสวรรค์และวูเย่อย่างแน่นอนและกลายเป็นจักรพรรดิใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าจิ้งจอกเก้าหางแต่ก่อนหน้านั้นข้าขอเป็นมารดาที่กำจัดสิ่งกีดขวางเส้นทางของเจ้าให้หมดสิ้นเอง